ยะเวสาพุทธมหาลาโภนะโมพุทธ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 ยะเอาขาชิดไว้ขาชิดไว้ขาชิดไว้ เวสาพุทธพุทธังลัมพุทโธทาเวสสุวโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธพุทธังลัมพุทโธทาเวสสุวโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธพุทธังลัมพุทโธทาเวสสุวโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธพุทธังลัมพุทโธทาเวสสุวโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธพุทธังลัมพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธพุทธังลัมพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธพุทธังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธพุทธังลัมพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะเอาไปไป อ่ามาไป
ให้ดู อาบน้ำมนต์
ไป พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธยะเอาไปการเงินการงานโชคลาภไปโชคดี โอเคลงไหม ลงไหมเออ เฮ้ยสักเสือเพ่นเลยเนี่ยไม่ธรรมดา สักเสือเลยอ่ะ อ้าว ข้าพเจ้าขออัญเชิญนะพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นจารมีเวตาพุทธเวตาพุทธเวตาพุทธขออัญเชิญ
วันนี้อาจารย์กำลังศรัทธาค่ะ
บุญบารมี องค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโนเทตุบานังสีท้าววิรุฬหกท้าววิปักขาลดนึกถึงบุญบารมีองค์พ่อพญาพุทโธกุฏาปฏิเสวามิทำการอาบน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลต่อผู้คนทั้งหลายคุณไสยคุณคนเดรัจฉานวิชานะ ปัดเป่าออกไปให้หมดเลยเถิด พูดพูดตามผมนะ
โดนตีเหรอ
นึกถึงบุญบารมี
โดน จานตี
ท้าวเวสสุวรรณโน
อ๋อ ออกมาส่งคนพอดีไม่เห็น
นึกถึงบุญบารมีอาขานึกถึงบุญบารมี
อาบยัง
พระแม่ธรณี พระแม่คงคาพระแม่คงคา
อาบน้ำ อาบน้ำ
เป็นยาศักดิ์สิทธิ์ นึกถึงบุญบารมี อาจารย์ขุนทวี ศรีสยาม แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในณสถานที่นี้ ทำการอาบน้ำมนต์อาศักดิ์สิทธิ์ อาบน้ำมนต์อาศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นสิริมงคล ของตัวข้าพเจ้านี้
วันนี้มาเช็คเลยเหรอ
คุณสายคุณคน
ผมโดนผู้หญิงทำของใส่
เดรัจฉานวิชา ปัดเป่าออกไปให้หมดด้วยเถิด
ผมไม่ยอม ผมไม่ยอม
อ้าวกินสบาย
เรามีครูบาอาจารย์ไม่ต้องห่วง
ใช่อยู่คนเดียวอยู่กับแม่
อืม
กินสบาย อ๋ออย่าไปกินเยอะเออ สาธุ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 ข้าพเจ้านึกถึงบุญบารมี
กอกไปดิเอาขวดอะ
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนเทวบาทังสีท้าววิรุฬหกทารุปากสารถนึกถึงบุญบารมีพระแม่ธรณีพระแม่
เอาขวดอะกอกไปได้ กอกไปอาบบ้านอะ
ผมเคย
คงคาเป็นยาศักดิ์สิทธิ์
แต่แล้ว
อ๋อกินใช่ไหม
พุทธกาโมละเพพุทธังอนากาโมละเทนังอธิกเยยะยะเทวนังเมตังอุตวาอิติปิโสภควายะมาราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมนังทุกังหลังตุโตนะโมพุทธยะ
จะอาบ อาบ ไอ้นั่นอะมันจะมีขวดอะไปกอก เออ ขวดน้ำขวดอะขวดใหญ่ๆอะ
ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะคาปันตาปัปุริโตเวสตาพุทธพุทธังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธยะ
เอามาได้กอกได้หลายขวด
นะหลังจากนี้นะขอให้นายผู้นี้นะมีสง่าราศีเป็นเมตตามหาเสน่ห์ต่อบุคคลทั้งหลายศัตรูหมู่มารสูญหายละลายไปสิ้นใครคิดไม่ดีสะท้อนกลับไปในเวสาพุทธเวสาพุทธเวสาพุทธมีโชคลาภเงินทองในเวสาพุทธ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 เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยบุญบารมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเทพเทวดาปกปักรักษาเวสาพุทธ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 อยากได้อะไรนึกไว้ในใจนะนึกไว้ในใจนึกไว้ในใจนะเวสาพุทธมหาลาโภนะโมพุทธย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 ะขาชิดไว้ขาชิดไว้ เวสาพุทธพุทธังลามุโททาเวสวันโนนะโมพุทธยะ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 เวสาพุทธมหาลาโภนะโมพุทธยะเวสาพุทธพุทธังลามุโททาเวสวันโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธพุทธังลามุโททาเวสวันโนนะโมพุทธยะเอาไป ไป ลงไหม
หืม
อ่าสาธุ
ขวดใหญ่ก็ได้
สาธุนะเออ
มีแต่ขวดเล็ก
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าผมมาอีกครับ
อืมเอาขวดใหญ่ๆมา
เออ
กรอกไว้ได้เองเลย
โอ้ อ่ามาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเออเนี่ยโอ้ยคนนี้เคยมาเนี่ยว่ะเนี่ย เออ
เที่ยวที่ห้าแล้วเนี่ย
เออเรื่องง่ายนะ ข้าพเจ้าขอเชิญ
เขาให้กินเหรอ
พระแม่ธรณีพระแม่คงคาวิญญาณพิเทเวสาพุทธเทเวสาพุทธเทเวสาพุทธ
หมายถึงว่าเขาทำ เรา
ขอเชิญนึกถึงบุญบารมีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโนเทศบาลังสีท้าววิรุณหกแถวบุญปากขาเราล้นนึกถึงบุญบารมีองค์พ่อพญาครุฑคุดโทคุดธาปฏิเสวามิทำการอาบน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นสิริมงคลต่อผู้คนทั้งหลายคุณสายคุณคนเดรัจฉานวิชาปัดเป่าออกไปให้หมดด้วยเถิดอ้าวถือไว้นะพูดตามผม
ไปโดนกินมาเหรอ เหรอ น่ากลัวนะ
นึกถึงบุญบารมี ของพระปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนึกถึงบุญบารมีพระแม่ธรณีพระแม่คงคา เป็นยาอาณาพิษ
อย่างติด
นึกถึงบุญบารมี
เรือมี
อาจารย์ขุนกวี ศรีสยาม
ยาม
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในณสถานที่นี้
จริงเหรอ
ณสถานที่นี้
สองปีเต็ม
ทำการอาบน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์
เนาะ
ทำตก
ทำการอาบน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์
เพื่อเป็นสิริมงคล
มันรู้ว่าผมโสด
เพื่อเป็นสิริมงคล
เพราะผมไม่ได้ยุ่ง
ของตัวข้าพเจ้านี้
ของตัวข้าพเจ้านี้
ที่สำนักเนี่ย
คุณไสยคุณคน
คุณใส่คุณคน
เดรัจฉานวิชา
แล้วนางไปเอามาจากไหน
เดชานวิชา
ที่อยู่ในเลือด
ที่อยู่ในเลือด
อยู่ในหนัง
อยู่ในหนัง
อยู่ในกระดูก
เขาไปเอาของไม่ดีมาจากไหน
ในกระดูก
หลุดออกไปด้วยเถิด
หลุดออกไปด้วยเถิด
ปัดเป่าออกไปหมดด้วยเถิด
ปัดเป่าออกไปด้วยให้หมดด้วยเถิด
อ่าดื่มเข้าไปเออ อ่าเราจะอ้วกก็อ้วกนี่เลยนะ
น้าใช่ไหม
มา อ่าถังมาใกล้ๆแต่จะอ้วกก็ได้อ้วกเลย มา สาธุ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 ข้าพเจ้านึกถึงบุญบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนเทศบาลดังสีดาววิรุณหกคารุตาขารถนึกถึงบุญบารมีพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นยาตะพิษพุทธอาโมละเพพุทธังนะอาโมละเทนังอธิกายยะยะเทวนังเบียตังกุตวาอิติปิโสวายามะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมนังตุขังลังอุโตนะโมพุทธยะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะคาปัตตาปัตปุริโทเวสาพุทธพุทธังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะขอให้นายผู้นี้นะ มีชีวิตที่ดีขึ้นนะการเงินการงานอย่าได้ติดขัดนะเวสาพุทธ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 ะมีโชคลาภเงินทองเวสาพุทธะเวสาพุทธะเวสาพุทธะเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยบุญบารมีครูบาอาจารย์ปกปักรักษาเทพเทวดาปกปักรักษาเวสาพุทธะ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 มีสง่าราศีเป็นเมตตามหาเสน่ห์ต่อผู้คนทั้งหลาย
ไม่ทำงานก็มาช่วยงานที่สำนัก ก็มาทุกอาทิตย์นะ อาทิตย์ที่แล้วก็มาเนี่ย
เวสาพุทธะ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  ศัตรูหมู่มารสูญหายละลายไปสิ้นใครคิดไม่ดีสะท้อนกลับไปเวสาพุทธะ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 ตั้งจิตตั้งใจนะอยากได้อะไรนึกไว้ในใจนะนึกไว้ในใจ เวสาพุทธะมหาลาโภนะโมพุทธยะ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 เวสาพุทธะพุทธังลังพุทโธทาเวสวโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธะพุทธังลังพุทโธทาเวสวโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธะพุทธังลังพุทโธทาเวสวโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธะพุทธังลังพุทโธทาเวสวโนนะโมพุทธยะเวสาพุทธะพุทธังลังพุทโธทาเวสวโนนะโมพุทธยะเอาไป
ไม่จะเถียงต้องสำนักไงแล้ว
อ่า ไปอีกมามามาให้ครบหมด เออมาทั้งครบบ้านอ่ะ
ให้จบ
ไอ้นี่ให้ดีทำให้ดี ปิดให้ดี ปิดขึ้นข้างบน ปิดดึงขึ้นข้างบนปิดดึงข้างบนเออนะเด็ดขา เออ ออนเชิญบุญบารมีนะ องค์ปู่พญายมมาราชนะท่านสุวรรณสุวรรณมารับไปเวสาพุทธะเวสาพุทธะเวสาพุทธะอ้าวเหยียบมาใกล้ๆเหยียบมาใกล้ๆค่ะ
เดี๋ยวนี้ทำไมอันเนี้ยทำให้เป็นอันอันเป็น
เออ เออยันนุ่นทำดิ เอออาขาจ้าอ่าวางไว้เผื่ออ้วกอ่า อ่า ถือไว้จ้ะเอาแว่นออกดิโอ้ยเออแว่นออกก่อนเดี๋ยวแว่นแตก ขอเชิญบุญบารมีของปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนึกถึงบุญบารมี พระแม่ธรณี พระแม่คงคา เป็นยาศักดิ์สิทธิ์ ทำการอาบน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ เพื่อเป็นสิริมงคล ของตัวข้าพเจ้านี้ คุณสายคุณคน เดรัจฉานวิชา ปัดเป่าไปด้วยเถิด นึกถึงบุญบารมีอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามที่ช่วยเราอะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในณสถานที่นี้เออเอากินน้ำมนต์เข้าไปนะจะออกก็ออก <coughs> ไปก็ไป สัมมาทางไหนทำไปทางนั้นนะ ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาตสีเวตาพุทธเวตาพุทธเวตาพุทธขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาตสีเวตาพุทธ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 ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาตสีเวตาพุทธเวตาพุทธเวตาพุทธขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาอ้าวกินน้ำมนต์เข้าไปอ้าวกินอีกอ่ะ ล้างออกมานะจะทำให้เธอเป็นนางฟ้านางสวรรค์หน้าหน้าใสขึ้นนะ เวตาพุทธเวตาพุทธเวสุวรรณมุทังเวสุวรรณมุทังเอากินน้ำมนต์เข้าไปเวสุวรรณมุทัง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 ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาตสีเวตาพุทธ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 ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นยาตสีเวตาพุทธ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 ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาตสีเวตาพุทธเวสุวรรณมุทัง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  เวสุวรรณมุทังเวสุวรรณมุทังเวสุวรรณมุทังเวสุวรรณเวสุวรรณมุทังเวสุวรรณมุทังเวสุวรรณมุทัง เวสุวรรณมุทังเวสุวรรณมุทังเวสุวรรณมุทังเอาขาถังมาใกล้เวสุวรรณมุทังเวสุวรรณมุทัง เวสุวรรณมุทังเวสุวรรณมุทังเวตาพุทธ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 เออเวตาพุทธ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 เอากินน้ำมนต์เข้าไป เอากินน้ำมนต์เข้าไปจะได้หายเวตาพุทธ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  เวตาพุทธเวตาพุทธเวตาพุทธพุทธกาโมละเพพุทธังนะกาโมละเทนังอธิกายยะยะเทวนังเปียตังกุตวาอิติปิโสวายามาราชาโนทาเวสวันโนมรณังสุขังอหังสุโตนะโมพุทธยะทาเวสวันโนจาตุมหาราชิกายะกะปันตาปัตปุริโตเวตาพุทธพุทธังพุทโธทาเวสวันโนนะโมพุทธยะพุทธกาโมละเพพุทธังนะกาโมละเทนังอธิกายยะยะเทวนังเปียตังกุตวาอิติปิโสวายามาราชาโนทาเวสวันโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธยะทาเวสวันโนกินน้ำมนต์เข้าไปเดเวตาพุทธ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 ให้มันร้อนรุ่มทนอยู่ไม่ได้เดเวตาพุทธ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 เวตาพุทธเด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 เวตาพุทธ เวตาพุทธเดเวตาพุทธอ้วกมาเลยเวตาพุทธเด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 เวตาพุทธ เวสาพุทธะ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  เวสาพุทธะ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 พุทธังถอนธัมมังถอนสังฆังถอนถอนเวสาพุทธะถอน นะโมพุทธายะเวสาพุทธะเวสาพุทธะกินน้ำมนต์เข้าไปเวสาพุทธะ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 พุทธังถอนธัมมังถอนสังฆังถอนเวสาพุทธะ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 พุทธังถอนธัมมังถอนสังฆังถอนถอนเวสาพุทธะเวสาพุทธะขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาลสิเวสาพุทธะเวสาพุทธะขอเชิญบุญบารมีองค์พ่อท้าวเวสสุวรรณโนนะกินน้ำมนต์เข้าไปเวสาพุทธะกินแล้วอย่าคายเด็กกินกลืนเข้าไปกินกลืนเข้าไป คายคายคายทำไมกินเข้าไปอยากหายไหม เวสาพุทธะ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 อมแล้วกลืนอ่ะอมแล้วกลืน อมแล้วกลืนอมแล้วกลืน เอออมแล้วกลืนอมแล้วกลืนอ่า อ่าพนมมือไว้นะอ่าตั้งจิตตั้งใจนะ ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาศักดิ์สิทธิ์เวสาพุทธะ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 ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาศักดิ์สิทธิ์เวสาพุทธะเวสาพุทธะให้มันร้อนลุ่มทนอยู่ไม่ได้เวสาพุทธะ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 ให้มันร้อน ให้ลุ่มร้อนทนอยู่ไม่ได้เลยเอามือออกเลยเวสาพุทธะเลยมือเอามือออกเลยเอามือออกเลยเออเวสาพุทธะเวสาเออจะอ้วกอ้วกเลยเวสาพุทธะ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 ให้มันร้อนลุ่มทนอยู่ไม่ได้เวสาพุทธะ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 ให้มันร้อนขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปิยาเวสาพุทธะเวสาพุทธะให้มันร้อนลุ่มทนอยู่ไม่ได้เวสาพุทธะเวสาพุทธะเวเวสวรรพุทธังเวสวรรพุทธังเวสวรรพุทธัง เวสวนพุทธัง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 อ้าวกินน้ำมันเข้าไปเวสวนพุทธังเวสวนพุทธังให้มันล้างออกมาให้หมดเวสวนพุทธังเวสวนพุทธัง เวสาพุทธะเวสาพุทธะเวสาเออคืนเข้าไปคืนเข้าไปเวสาพุทธะเวสาพุทธะเวสาพุทธะเวสาเอออ้วกมาเวสาพุทธะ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 เออเวสาพุทธะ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 เวเวสาพุทธะกาโมระเพพุทธังนะกาโมระเทนังอธิกเยยะยะเทวนังเมธังสุวาอิติปิโสภควายะมาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอังุโสนะโมพุทธยะอาเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะคาพตาปัปุริโตเวสาพุทธะพุทธังพุทโธทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธยะ อ่ากินน้ำมนต์เข้าไปนะอ่ากินน้ำมนต์ เข้าไปล้างออกมา ตั้งสติ พุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนถอนด้วยนะโมพุทธายะเดเวสวันพุทธังเวสวันเวสวันพุทธังเวสวันพุทธัง พุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนถอนด้วยเวสวันพุทธัง พุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนถอนด้วยนะโมพุทธายะด้วยเวสวันพุทธังเวสวันพุทธังพันธนาการต่างๆนะที่ตึงรัดไว้นะเวสเวตาพุทธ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  เวตาพุทธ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  เวตาพุทธเวตาพุทธพุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนถอนในเวสสุวรรณพุทธังเวสสุวรรณพุทธังเวสสุวรรณพุทธังพุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนถอนในเวสสุวรรณพุทธัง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 พุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนถอนในเวสสุวรรณพุทธังเออเวสสุวรรณพุทธังเออพุทธังถอนธรรมังถอน นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแค่นี้เฉยๆนะครับเนี่ย เนี่ยน่าแตะไว้เฉยๆก็ได้อ่ะ เออแตะไว้เฉยๆอ่ะ ไม่ได้ทำอะไรเลย เป็นพยานนะแตะเฉยๆนะไม่ได้ทำอะไรนะ แตะเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลย แตะไว้เฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะที่มาด้วยกันนะหลายคนนะครับเอากล้องซูมผ่านไปโน้น นี่ฮะ
ไปจ้ะสักครู่นะ
อ่าญาติพี่น้องก็มานะ อ้าวนี่
จ้ะซันนี่
นี่ ไม่แตะไว้เฉยๆนะไม่ทำอะไรนะเออเป็นพยานนะอ่า อ่าเวสาพุทธะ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 เว เวสุวรรณพุทธัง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  เวสุวรรณพุทธัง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  ยะมานาสะนยนาพุทธังเวสุวรรณเวสุเวคาถาพุทธังอ้าวกินน้ำมนต์เข้าไป จ้า แตะไว้เฉยๆนะครับผมไม่ได้ทำอะไร ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาสิทธิเวตาพุทธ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 ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นยาสิทธิเวตาพุทธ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 ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาสิทธิเวตาพุทธเวตาพุทธเวตาพุทธขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาสิทธิเวตาพุทธเวตาพุทธเวตาพุทธขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาสิทธิเวตาพุทธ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 อ้าวกินน้ำมนต์เข้าไปนะ ล้างออกมาจะได้หน้าใสขึ้นเอาล้างหน้าล้างตาล้างหน้าล้างตาเออแล้วก็กินเข้าไปอ่ากินเข้าไป อ่าเอากินเข้าไปอ้าวกินเข้าไปอ่า ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาปัญญาสิทธิเวตาพุทธเวตาพุทธเวตาพุทธขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคา เป็นยาศักดิ์สิทธิ์เวสาพุทธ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 ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นยาศักดิ์สิทธิ์เวสาพุทธเวสาพุทธเวสาพุทธขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นยาศักดิ์สิทธิ์เวสาพุทธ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 พุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนถอนเวสาพุทธเวสาพุทธเวสาพุทธพุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนถอนเวสาพุทธเวสาพุทธเวสาพุทธพุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนถอนเวสาพุทธเวสาพุทธเวสาพุทธเวสวนมุทังเวสวนมุทังเวสวนมุทัง
ไปทำไม่ยอม อายุ
เวสวนมุทัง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 
อ๋อ
ยามานาสะนยนาวุธังเวสวนนัสสะกถาวุธังยามานาสะนยนาวุธังเวสวนนัสสะกถาวุธัง ยามานาสะนยนาวุธังเวสวนนัสสะกถาวุธังเวสวนมุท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 ัง เวสวนมุทังเวสะพุสะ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 พุทธกโมละเพพุทธังนะกโมละเทนังอธิกเยยะยะเทวนังเมตังอุตวาอิติปิโสภควายะมาราชาโนทาเวสุวโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธยะทาเวสุวโนจตุมหาราชิกายะขปันตาปัตปุริโตเวสะพุสะพุทธังพุทโธทาเวสุวโนนะโมพุทธยะเวสะพุสะเวสะพุสะเวสะพุสะเวสุวรรณพุทธังเวสุวรรณพุทธังเวสุวรรณพุทธัง เวสุวรรณพุทธังเวสุวรรณพุทธัง พุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนถอนในเวสุวรรณพุทธังเดเวสะพุสะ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 พุทธังถอนธรรมังถอนสังฆังถอนถอนเดเวสะพุสะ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 อนาการนะพ่อมดหมอผีนะที่ทำกับมานะ ให้มันตบยิงเชียร์เจียร์ยิงงูโดยเดชะปะคาถาของกูเดเวสะพุสะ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 พุทธังถอนธรรมังถอนอ่ากินน้ำมนต์เข้าไปดีเริ่มดีขึ้นแล้ว กินน้ำมนต์นะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
กินให้หมดเลยกินให้หมดเลย
อืมดีขึ้นแล้วอ้าวอ้วกออกมา ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาวิญญาณสิทธิเวสาพุทธเดเวสาพุทธเดเวสาพุทธอ้าวกินดื่มเข้าไปเลย ขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาวิญญาณสิทธิเวสาพุทธเดเวสาพุทธเดเวสาพุทธขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาวิญญาณสิทธิเวสาพุทธเดเวสาพุทธเดเวสาพุทธขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นญาณสิทธิเวสาพุทธเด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 เวสาพุทธขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นญาณสิทธิเวสาพุทธเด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 เวสาพุทธขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคาเป็นญาณสิทธิเวสาพุทธเดเวสาพุทธเดเวสาพุทธขอเชิญพระแม่ธรณีพระแม่คงคา